ดูค่ะนะเขานี่ค่ะ พอเข้าโดนความหนาวเยอะๆเนาะผักบุ้งจะเป็นแบบนี้เลยค่ะนะ สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับยานีอีกแล้วนะคะ ในช่อง YaneeUK ค่ะนะ ก็วันนี้ยานีจะ เอ่อมาเก็บผักอีกแล้วนะคะ ก็เก็บแขผักบุ้งค่ะนะวันนี้ผักบุ้งแล้วก็เอ่อใบโหระพาค่ะนะยังมีเหลืออีกนิดนึงค่ะนี่ค่ะนะ อย่างที่เห็นเลยค่ะนะว่าตอนนี้โรงปลูกผักของยานีเอ่อไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะคะ ที่มีเหลือก็จะเป็นนี่ค่ะนะโหระพาแมงลัก แล้วก็เอ่อมะเขือเปราะนะคะมะเขือเปราะที่ยานีปลูกไว้เจ็ดต้นเนาะแล้วก็ที่เหลือทั้งหมดนี้นะคะ ในนี้จะเป็นพริกค่ะนะ ก็ตอนนี้เอ่อพริกของยานีนะคะ ก็เริ่มออกดอกเลยเนาะเอ่อยานีปลูกชาไปนิดนึงค่ะนะ จริงๆแล้วตอนนี้ยานีก็จะคือว่าเดือนหน้ายานีก็ได้เวลาเก็บพริกแล้วเนาะแต่ตอนนี้พริกของยานีเพิ่งจะออกดอกค่ะนะยานีก็ไม่รู้ว่าเอ่อจะได้เก็บแบบว่าสีแดงหรือเปล่าค่ะนะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะนะถ้าพริกไม่แดงยานีก็จะเก็บลูกเคี้ยวๆไปไว้กินเนาะแช่แข็งเอาไว้ทำเอ่อน้ำพริกก็ได้เนาะทำเอ่อแกงเขียวหวานอะไรแบบนี้ค่ะนะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีจะให้ดูพริกของยานีนะคะ ว่าตอนนี้มันเอ่อเจริญเติบโตไปถึงไหนแล้วเนาะออกดอกเยอะขนาดไหนค่ะนะ แล้วก็หลังจากนั้นยานีก็จะตัดผักบุ้งเดี๋ยวยานีจะให้ดูผักบุ้งด้วยค่ะนะที่ในโรงปลูกที่ยานีปลูกเอาไว้ยังยังได้กินนะคะ แต่ข้างนอกนู่นยานีท่อนทิ้งไปแล้วเนาะตัดรอบสุดท้ายแล้วก็เอ่อทิ้งไปแล้วค่ะนะเพราะว่าเขาลืมจะเลี้ยงเลยค่ะนะเขาหมดอายุไขค่ะ เพราะว่าหนาวเนาะเขาเขา ไปแล้วค่ะนะ <laughs> ก็โอเคค่ะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะนะในโรงปลูกของยานีในในโรงปลูกผักของยานีเนาะแล้วก็หลังจากนั้นยานีจะตัดผัก ก็โอเคค่ะ ทุกคนนี่จะเป็นโรงปลูกผักของยานีเนาะเดี๋ยวยานีจะให้ดูผักบุ้งก่อนเลยค่ะนะ ก็ สังเกตดูนะคะ ทุกคนว่า ผักบุ้งยานีก็ยังพอกินได้นะคะ นี่ค่ะนะ แต่ก็ถ้าเกิดว่ามาดูฝั่งนี้เนาะเอ่อเพราะว่าฝั่งนี้ไม่ค่อยโดนแดดอ่ะนะยานีคิดว่าก็ดูค่ะนะเขานี่ค่ะ พอเขาโดนความหนาวเยอะๆเนาะผักบุ้งจะเป็นแบบนี้เลยค่ะนะ นี่ค่ะทุกคนดูค่ะนะ ก็คือ ยานีคิดว่ารอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วเนาะที่ยานีเก็บผักบุ้งนะ เอ่อแล้วก็หลังจากนั้นยานีก็จะรื้อทิ้งนะคะ แล้วก็ยานีจะปลูกคะน้าในนี้เนาะ เอ่อในใน กระถางนี่อะค่ะนะ แล้วก็อันนี้ค่ะนะยานีจะมีโหระพา อันนี้เป็นกระชายเนาะกระชายซี่กระถางค่ะนะ แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อ ใบแมงลักเนาะ แล้วก็อันนั้นก็โหระพาด้วยค่ะนะก็โหระพาก็เริ่มจะแบบว่า เอ่อเหี่ยวเหี่ยวเลยเหมือนกันค่ะนะนี่ค่ะดูค่ะนะสภาพเนาะ ก็คือเขาโดนความหนาวอะค่ะนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพริกของยานีค่ะนะยานีก็มีอยู่สองพันนะคะ ที่ยานีปลูกเนาะอันนี้เป็นพริกเอ่อ เป็นพริกเม็ดเล็กๆเนาะเนี่ยค่ะนะก็ก็ถือว่าไม่เล็กเกินไปแต่ก็เนี่ยค่ะนะ แล้วก็อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นพริกที่เพื่อนยานีให้มาเนาะพริกแห้งแล้วก็ยานีเอามาเพาะ เอามาเล็ดมาเพาะเนาะน่าจะเป็นชิกอ่าเป็นพริกขี้หนูนี่แหละค่ะนะ หรือว่า พริกอะไรก็ไม่รู้พริกชี้ฟ้าไม่แน่ใจค่ะนะยานีไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพริกนะคะเอ่อแล้วก็ เอ่ออันนี้จะเป็นเอ่อพริกเอ่อ bird's eye chili นะที่ยานีซื้อมาจากร้านเอ่อคนอินเดียค่ะนะ เอ่อเป็นพริกแห้งยานีก็ลองเอามาเพาะแล้วก็ปลูกเหมือนกันค่ะนะก็โอเคเนาะอันนี้จะเป็น เอ่อพริกที่กำลังออกดอกเลยค่ะนะนี่ค่ะนะ นี่ค่ะก็เขาเริ่มออกทุกต้นแล้วนะคะ นี่เนาะ แต่ก็ยังไม่ออกดอกเยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็จะเป็นนี่ค่ะนะ เป็นต้นมะเขือเจ็ดต้นที่ยานีปลูกเอาไว้นะเขาก็ยังออกลูกนะคะ ยังออกลูกมาให้ยานีได้กินเนาะแต่ดูสภาพใบเขาก็จะออกเรื่องๆแล้วเหมือนกันค่ะนะ นี่ค่ะนะ ยังมีลูกค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวอีกวันสองวันยานีก็จะเก็บไปจิ้มน้ำพริกเนาะ แล้วก็แต่เขาก็ยังออกดอกนะคะ นี่ค่ะนะ ยังออกดอกแล้วก็ออกผลค่ะนะ นี่ค่ะ แต่ยานีก็ไม่รู้ว่าเขาจะทนหนาวได้ขนาดไหนได้นานแค่ไหนอะค่ะนะดูค่ะนุ่นค่ะลูกยังออกเนาะ นู่นค่ะนะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีจะไปตัดผักบุ้งเนาะ